สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงทีมโทปัสเวอร์ชันสอง อันนี้ผมตั้งชื่อขึ้นขึ้นมาเอง คือวันนี้มีคนถามมาเยอะเพราะว่าเมื่อเช้าผมพากการแข่งขันไปแล้วจริงๆต้องยอมรับว่าซีซั่นสามเนี่ยทีมโทปัสมันมาแรงมาก ทีนี้เดิมเนี่ยที่เราจะเห็นกันเนี่ยก็คือทีมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นทีมโทปัสซึ่งเราเจอประจำกันอยู่แล้วเขาเรียกว่าโทปัสเวอร์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นหางนีโม่สามตัวแล้วก็ Innocent Lamp ลักษณะของทีมเนี้ยเขาไม่ได้เล่นยากครับ คือเขาจะทำให้ในไหเนี่ยจะต้องมีการ์ดมันแปดเก้าใบโทปัสก็จะตีแรง แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือทีมด้านขวาของทีมคุณยูนะครับ ผมเรียกว่าทีมโทปัสเวอร์ชันสอง เพราะว่าเขาใช้การที่เขาเพิ่มตัวละครขึ้นมาคือตัวกลางเนี่ยเป็น Beast ที่ใช้หาง Cotton Tail คือลักษณะการเล่นของทีมโทปัสเวอร์ชันสองเนี่ยมันจะต่างจากเวอร์ชันแรก ตรงที่โทปัสเวอร์ชันสองเนี่ยตัว key หลักเขาจะมีสองตัว คือตัวหลังซึ่งเป็น mech จากโทปัสเวอร์ชันแรกก็คือเป็น mech หางนิโมปกติและตัว key ที่สองก็คือตัวกลางซึ่งเป็นโทปัส Beast ที่ใส่ rune Enrage คือลักษณะเนี่ยผมเห็นจะมีคนคุณยูเล่นกับอีกคนหนึ่งเล่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งคู่เลย คือลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยถามว่าจบยากนะ เพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าเราเจอโทปัสเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเหมือนทีมฝั่งซ้ายเนี่ยเราแค่รีบไปจบ mech ตัวหลังเขาให้ rune Last Stand ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตอนท้ายเกมเราจะชนะ แต่พอเราเจอทีมคุณยูเนี่ยเราจะต้องจบทาง mech และจบทาง Beast เราถึงจะชนะชัวร์ๆอันเนี้ยผมว่าเป็นทีมที่เจอแล้วค่อนข้างสู้ค่อนข้างยากเลย เพราะว่าตัว key หลักเขามีทั้งตัวกลางและตัวหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง การเล่นครับเดี๋ยวผมพาให้ดู ทีมโทปัสเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็จะ run นีโม่ปกติเลยเห็นนะครับ run นีโม่ปกติ แล้วเขาก็จะอ่ะดูอีกอีกฝ่ายนะครับอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะดูแลว่าเขาจะต้องทำให้ตัวกลางเนี่ยอยู่จนมันติด rage คือถ้า Beast ตัวกลางของเขาติด rage เนี่ย turn นั้นเขาจะมีอย่างน้อย สี่ ห้า จี้หรือบางทีมีถึงหกจี้ได้ คือเขาจะใช้ turn หนึ่งเนี่ยซัดอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้สองตัว เพื่อที่ว่าจะทำให้การขยะอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นเยอะอ่ะสังเกตครับ และเขาจะต้องใช้ taunt เนี่ยสังเกตดูครับ เขาจะเลือก keep การ์ด Bumpy เก็บไว้เพื่อให้ turn หน้า taunt เดี๋ยวดูสังเกตวิธีเล่นนะครับ แล้วสังเกตว่าโทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยเขาจะไม่ใช้ใส่การ์ดจรวดที่โทปาสนะโทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยเขาจะแปะ Blaster ที่การ์ดโทปาสเพราะเขาจะต้องรอ combo คือโทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยผมมองแล้วมันมาจากการที่เอาทีมลักษณะทีม Purge หรือทีมปาฟอลเนี่ยมารวมกัน คือเขาจะใช้เป็น one turn ทำ damage รัวๆเลย คือเป็นใช้ว่าหนึ่ง turn เนี่ยพลิกตาได้อากลับมาสู่โทปาสเวอร์ชันแรกครับ คือโทปาสเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาเล่นยังไง วิธีการเล่นของโทปาสเวอร์ชันแรกก็เล่นเหมือนเดิม แต่จะรอ delay แป๊บแป๊บนึงนะครับ คลิปมันจะช้าหน่อยพอดีเอามาจากคลิปการแข่งขันเอามาเจาะลึกเพิ่มให้ อ่ะ เนี่ยครับเขาก็ทำ damage ปกติคือโทปัสเวอร์ชันแรกเนี่ยเล่นตรงๆเลย เห็นไหมครับเขาพยายามจะจบตัวกลางอีกฝั่งหนึ่งเพราะเขารู้ว่าโทปัสเวอร์ชันสองเนี่ย Beast ตัวกลางรู Enrage เนี่ยคือตัวเปลี่ยนเกม โทปัสเวอร์ชันสองเนี่ยเราจะมาเจอหลังจากที่จบใกล้ๆวันสุดท้ายของซีซั่นสามแหละฉะนั้น จะไม่ค่อยได้เห็น gameplay เยอะผมเพิ่งจะมาเจาะลึกก็คือในเนี่ยในการแข่งขันรอบเนี่ยครับที่ผมเจอเยอะ เดี๋ยวผมเร่งเวลาหน่อยดีกว่าจะได้เร็วขึ้น โอเคผมเร่งเวลาในตัวคลิปแล้ว โอเคครับเนี่ยครับเขาจะถอน ยังไงก็ต้องมีตัวถอนเพราะเขาจะต้องเลี้ยงให้ตัวกลางได้ Enrage เนี่ยเดี๋ยว turn หน้าเขาจะใช้แล้ว ประมาณ turn ห้าเห็นไหมครับ แปลว่าประมาณ turn ห้าเนี่ยเขาจะต้องทำ damage หนักๆแล้วแล้วเดี๋ยวดูว่ามันพลิกเกมยังไง จริงๆถือว่าไวมากนะผมคิดว่า turn ห้านี่ไวกว่าทีม Purge นะเพราะทีม Purge มันจะเริ่มที่ไอ้ทีม Purge ที่เป็นสะสมจี้แล้วก็ Enrage แล้วยิง Purge นะครับ มันจะ final ที่มัน turn หก พอๆกันอ่ะ turn หกพอๆกัน เห็นไหมครับว่าคนคุณยูเขาใส่ปากโกดานะเพราะผมคิดว่ามันก็สามารถกดทีม Purge ได้เหมือนกันเนี่ย final ที่ turn หกเหมือนกัน ลักษณะการเล่นอย่างที่ผมบอกเลยมัน copy ทีม Purge มา อ่าเนี่ยครับติด Enrage และมี สี่ จี โอเคครับการในไห เจ็ดใบนะจะทำได้แค่เจ็ดอ่ะแปด แปดใบแล้วตี top เห็นไหมครับ คือในยังไงถ้าจะพึ่ง Cotton Tail ก็ต้องฟัง final ที่ turn หกอยู่ดี เดี๋ยวดูนะครับว่าโทปัสเวอร์ชันหนึ่งจะแก้เกมยังไง โอ้โหลำบากครับจบไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งเขาได้ Cotton Tail อีกรอบนะเรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่า โทปัสเวอร์ชันสองเนี่ยจะ final ที่ประมาณ turn หก โอเค คือพอ mech Topaz ดวลกันนะใครเข้า last stand ก่อนก็คือจบแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแมตช์ต่อไปนะครับ ที่เป็นตัวอย่างของโทปาสเวอร์ชันสอง เนี่ย อย่างคนเนี้ยเขาจะใส่ taunt สองใบเห็นไหมครับ มี Bumpy สองใบ คือการที่ Bumpy มันขึ้นตาแรกครับ มันได้เปรียบนะ เพราะว่าพอ Bumpy มันเป็น innate มันขึ้นตาแรกครับ มันจะทำให้โทปาสไม่ขึ้นตาแรกแน่ๆ แปลว่าโอกาสใช้โทปาสจะสูงขึ้น คืออย่าลืมว่าถ้าโทปาสมันขึ้นตาแรกครับเขาเรียกว่าการบอก เพราะโทปาสมันทำ damage เบา ถ้าเรายัง run การ์ดในไหไม่ได้ ฉะนั้นการที่โทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยก็มากลบจุดด้อยของโทปาสเวอร์ชันหนึ่งได้ก็คือการ run Bumpy ครับ อ่ะเห็นไหมครับ อีกฝ่ายนึงมีหนึ่ง Bumpy เหมือนกัน แต่โทปาสเขาขึ้นตาแรกเห็นเห็นไหมครับ เขาต้องเก็บไว้ใช้ตาสอง ซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ถือว่าแรงมาก ขึ้นประมาณตาสามที่ run การ์ดในไหมามันได้เปรียบกว่า อีกฝ่ายนึงเดี๋ยวเขาก็จะต้องใช้โทปาส taunt ไปตัวหลัง เพราะว่าโทปาสเวอร์ชันสองมันต้อง combo ใน turn เดียวถึงจะตีแรง เนี่ยครับเขาก็แค่เลี้ยงรอ Enrage ครับ ลักษณะคือการเอาที Purge turn หกเนี่ยมันลงกับโทปาสแหละผมพูดตรงๆ แล้วก็ลดการพึ่งพา ที่จะเอาที่จะวัดกันที่โทปาส mech ตัวหลังก็คือการที่ใส่ Beast ตัวกลางขึ้นมาทำให้ตัว key เขามีสองตัวแล้ว เนี่ยครับ คือยังไงเนี่ยเขาก็จบตัวหลังไม่ได้แน่ๆ นี่มัน turn สี่แล้วครับ ประมาณ turn ห้า turn หกเนี่ยโทปาสเวอร์ชันสองก็จะต้องทำ combo หนึ่งเซตแหละ เพื่อจบอีกฝ่ายให้ได้สองตัว ถึงจะได้เปรียบมากๆ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเขาเล่นยังไงต่อครับ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเกาะค่อนข้างเยอะนะ อ่าครับ เปลี่ยน Cottontail เก็บแล้ว อ่า แปลว่า turn ห้าเขาต้องซัดแหละ เพราะว่าเขาเข้า Enrage พอดี โอเค จบได้ตัวเดียวจะต่างจากคนจากต่างจากตาแรกครับ จบได้สองตัว เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าการจบได้ตัวเดียวมีผลต่างกันมากไหม เนี่ย พอจบตัวหลังไม่ไม่ได้ก็ลำบาก อีกฝ่ายหนึ่งเขามีชิ้นส่วน ชิ้นส่วน จี เก้า แปลว่าเขาจะ Cottontail ได้สองรอบติด เนี่ยครับ Cottontail มันค่อนข้างได้เปรียบเลย ตัวหลังก็อยู่ต่อเรียบร้อยครับ สามหนึ่ง ต้องดูว่าการ์ดตัวหลังของโทปาสเวอร์ชันสองขึ้นเยอะไหม ตานี้เขาต้องพยายามให้อีกตัวหนึ่งอะขึ้น last stand ให้ได้ โอเคชนะแล้วครับ สังเกตเห็นชัดเจนครับว่าจุดแข็งของโทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยก็คือ หนึ่ง มันมีตัว key สองตัว สอง ใน turn หนึ่งเนี่ยมันทำ combo ได้ damage ค่อนข้างหนักแล้ว Cottontail เนี่ยมันสามารถยืดใช้ได้สอง turn แล้วมันได้ kill ด้วย มันทำให้ ถึงตัวหลังเขาจะตายครับเขายังเพิ่มเลือดตัวหน้า แล้วก็คือมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก คือพอโทปาสเวอร์ชันหนึ่งมาเจอเวอร์ชันสองอะครับ ถ้าปล่อยให้เขา run combo สำเร็จเนี่ย จบได้หนึ่งหรือหรือสองตัวก็ตามเนี่ยโทปาสเวอร์ชันหนึ่งจะค่อนข้างสู้สู้ยาก ผมเลยว่าจริงๆโทปาสเวอร์ชันสองเนี่ยค่อนข้างพัฒนาขึ้นมาจากเวอร์ชันหนึ่งได้แบบดี โดยการใช้ราวห้าราวหกเหมือนทีมเพิร์ชเลย ก็คือน่าสนใจขึ้น ยังไงเดี๋ยวที่มีเวอร์ชันสามที่น่าสนใจมาผมจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ แต่อันนี้คือเราเห็นแล้วว่าถึงจะเป็นโทปาสเหมือนกันแต่มันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชันสองแล้ว ซึ่งถ้าถามผมผมว่าค่อนข้างโหดกว่าเวอร์ชันหนึ่งเพราะตัว key มีสองตัวยังไงก็วันนี้ก็ฝากคลิปไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย